สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพิมพ์ก็อยู่ในงาน Motor Expo ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ และตอนนี้พิมพ์ก็อยู่ในบูธของ Hyundai ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูว่าวันนี้เนี่ย Hyundai เขานำรถรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวเนี่ยมาโชว์กันถึงต้อง ติ๊กตอกติ๊กตอกจำไม่ได้แต่เดี๋ยวพาไปดูว่ามีกี่รุ่นแล้วก็ลองนับกันดูเอานะคะ ตามมาดูเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือรถรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของ Hyundai เลยก็ว่าได้นะคะ นี่เลยค่ะ Hyundai Palisade นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น D-SUV รุ่นแรกของเมืองไทยเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาตัวถังเนี่ยใหญ่มากแล้วก็รถด้านในนะคะ ก็คือใหญ่สุดๆไปเลย เกิดอยากมาสัมผัสคันจริงก็ต้องมาที่บูธ Hyundai ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวพิมพาไปดูข้างในกันมาค่ะ ไปค่ะ มาดูข้างในกันจะบอกได้เลยนะคะว่าอย่างแรกเลยที่สัมผัสได้เลยก็คือรถยนต์คันนี้นะคะ ก็คือคันใหญ่มากใหญ่แบบ จุใจสุดคุ้มมากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตรงนี้ตรงที่นั่งคนขับเนี่ยบอกได้เลยว่านั่งสบายมากแบบเหมาะกับการขับขี่ไปในทางไกลมากๆสุดๆเลยค่ะสำหรับเจ้า Hyundai Palisade คันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบใหม่แบบสับ คืออะไร เบาะนั่นเองนะคะ เบาะของเขาเนี่ยนี่ให้ดูก่อนเลย เปิดประตูให้พี่นิว เบาะของเขานะคะจะเป็นกัปตันซีทแยกกันเลยค่ะสองตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นแถว สอง สอง สาม นะคะ ซึ่งสามารถนั่งได้ถึง เจ็ด คนเลย นี่ จะบอกว่าคันนี้นะคะ ใหญ่จุใจมากๆสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ครอบครัวใหญ่หรือว่าอยากจะได้รถ D-SUV ขนาดใหญ่นะคะ ที่ขับสนุกขับสบายนะคะ ก็ต้องมาลองคันนี้นะคะ มาดูคันจริงได้ที่บูธฮุนไดเลยค่ะ มาค่ะ ต่อไปนะคะพิมก็จะพาไปดูรถยนต์คันอื่นๆที่น่าสนใจในบูธฮุนไดกันนะคะ จะบอกว่ามีน้องตัวการ์ตูนตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าน้องไดลี่เนี่ย ซึ่ง create โดยศิลปินนะคะ ที่ชื่อว่าเจวอนเนี่ย มาเพื่อฮุนไดโดยเฉพาะเลยค่ะ มาดูว่าน่ารักขนาดไหนตามไปดูเลย และนี่นะคะก็คือ Hyundai ioniq ห้า ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ Create นะคะลายที่ข้างรถนะคะ ก็คือเป็นน้องไดลี่นะคะ โดยศิลปินชาวไทยที่นามปากกาว่าเจวอนค่ะ จะบอกว่าน้องไดลี่คันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยยิ่งมาอยู่บนรถแล้วเนี่ยก็คือแบบ Create สุดๆ มากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า ioniq ห้า กันนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษบ้างค่ะ เพราะตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ สำหรับ Hyundai ioniq ห้า นะคะ วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีนวัตกรรมชาร์จเร็วอีกด้วย มาดูข้างในกัน รถยนต์คันนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาออกแบบตกแต่งมาในแนวของแบบแนวเรโทรนะคะ และคันนี้เนี่ยยังได้รางวัลรักโลกประจำปีอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ในบูธ Hyundai ที่พิมพ์ว่าน่าสนใจสำหรับผู้ที่แบบอยากจะมีรถยนต์คันเล็กๆเอาไว้ขับใช้ในเมืองนะคะ ก็คือมาดูได้เลยนะคะที่บูธ Hyundai นี่ลองบีบแตรได้ไหมปิ้นปิ้น และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งรุ่นที่พิมพ์ก็ชอบดีไซน์ของเขามาก ๆ เลยค่ะ Iconic หก นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถซีดานสุดโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของ Hyundai เลยค่ะสำหรับความพิเศษนะคะของเจ้า Iconic หก ตัวนี้นะคะ เขาชาร์จเร็ว ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเลยค่ะ และรถยนต์คันนี้นะคะก็คือราคาเนี่ยน่ารักมาก ๆ เลย หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่นะคะก็คือ Iconic ไฟว์ เอ็น ค่ะ รถยนต์สมรรถนะสูงสุดจาก Hyundai นะคะสำหรับ Iconic ไฟว์ เอ็น คันนี้นะคะ เขาจะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกเหมือนได้ขับรถในเขาเรียกว่าสนามแข่งรถตลอดเวลาเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยให้พละกำลังสูงสุดถึง หกร้อยหนึ่ง แรงม้าค่ะ และยังมาพร้อม N Gren Boost นะคะ ก็คืออะไร N Gren Boost เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเหมือนปุ่มนะคะ อยู่ตรงพวงมาลัยพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนใช้จังหวะที่เราเร่งแซงค่ะ จะทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเลยค่ะ จะบอกว่าอันนี้เนี่ยเหมือนนักแข่งจริงๆเลย เดี๋ยวมาดูว่าปุ่มไหน เดี๋ยวพิมพ์ชี้ให้ดูค่ะ โอ้โห ชอบมาก แค่เบาะเนี่ยก็คือแบบสุดยอดเร้าใจมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ ปุ่มนี้เลยที่พิมพ์บอกเมื่อกี้นี้นะคะ พิมพ์ได้ถามพี่ทีมงานเขาแล้วนะคะ เขาบอกปุ่มนี้เนี่ยเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย กดเลยปะกดปุ๊บเนี่ยมันจะถึงแบบจังหวะจะเร่งแซงใช่ปะแรงม้าเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเลย กดปุ่มในตัสเลยอะคือแบบว่าเท่มาก เนี่ยปุ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ตรงนี้ก็ค่ะก็คือตรงเขาเรียกว่าคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็กว้างขวางมีแท่นชาร์จมาให้ด้วยต่างๆ นานา เบาะอันนี้ก็คือแบบสปอร์ตเต็มตัวแบบสปอร์ตจริงๆ แล้วราคานะจะบอกว่าไม่ได้สูงนะ ราคาถือว่าเป็นราคาที่ดีมากเลยนะ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่า น่ามาลองมากเพื่อนๆมาดูคันจริง แนะนำให้มาลองคันจริง คือสีรถของเขาเนี่ยขัดกับหน้าตาภายในมากๆ เพราะสีด้านนอกเนี่ยน่ารักมากๆแต่ข้างในก็คือแบบสุดเท่เลยสปอร์ตสุดๆไปเลยค่ะ มาดูข้างหลังกันบ้างไหมคันนี้อยากจะโชว์เยอะหน่อยเพราะชอบ ไม่ได้แบบนั่งลำบากอุ้ยเบาะกำลังดีเลยก็คือเอนโอเคเลยกำลังแบบ เอนสวย แต่คือเบาะคู่หน้าเนี่ย สวยมากอันนี้พิมชอบสุดๆเลยค่ะคันนี้นะคะ พิมชอบ feel Iconic ไฟว์ เอ็น มากๆเลยคันนี้ มีแอร์ด้านข้างให้ด้วยนะคะ มีแอร์ไว้ให้ด้วย สำหรับแอร์ตรงนี้ และตรงกลางก็คือมีปุ่มมีมีที่เสียบชาร์จให้ด้วยค่ะ สำหรับเบาะข้างหลัง ถือว่าเยี่ยม และมาถึง Hyundai นะคะที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ก็คือรถตู้นั่นเองนะคะ ปีนี้นะคะ Hyundai เขาก็นำรถตู้นะคะ มาให้ดูถึงหลากหลายรุ่นเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่นำมาคือ Staria นั่นเองนะคะเขาก็มาให้ดูหลายแบบหลายคันเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะมาดูรถตู้ของ Hyundai ก็มาดูได้ที่บูธ Hyundai ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Staria with Power Side Step เมื่อจองวันนี้และรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่น Premium with Sunroof ราคาพิเศษอยู่ที่ สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพรีเมียมราคาพิเศษ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และข้อเสนออื่นๆ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยกเว้นรุ่น Elite เมื่อดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันชั้น หนึ่ง นาน สาม ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และบริการให้การช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนไม่จำกัดระยะทางนาน ห้า ปีค่ะ สำหรับรุ่น Palisade นะคะ ก็มีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยด้วยกันนั่นคือ เอฟ ดับเบิลยู ดี Exclusive ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และในรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Palisade นะคะ จะราคาจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนี้นะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปี พร้อมรับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนไม่จำกัดระยะทาง เจ็ด ปี และสำหรับลูกค้า สองร้อย ท่านแรกจะได้รับแพ็กเกจการดูแลรักษารถนาน สี่ ปี และเฉพาะรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Palisade รับเพิ่มฟรีกุญแจรถดิจิตอล และ Premium Floor Mat สำหรับปูพื้นรถยนต์ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของบูธ Hyundai ในปีนี้ค่ะสำหรับไฮไลท์นะคะ ก็ดูได้เลยว่ามีคันไหนบ้างไม่ว่าจะเป็น Palisade หรือว่า ioniq ไฟว์ เอ็น นะคะ อยากดูอยากสัมผัสคันจริงก็มาได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ บูธ Hyundai เลยจ้า วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ